สวัสดีครับ วันนี้จะมามาพบกับเกมของผม เอ่อ GMwarot นะปะทะกับสุดยอดเซียนล้ำลึกธีรพงศ์หรืออาจารย์ต่อปากน้ำนะครับ ซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่า ได้เล่นกันเมื่อ ห้า ปีก่อนก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต แล้วก็เป็นเกมที่สวยงามเกมหนึ่งเลยนะ นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง อาจารย์ต่อนะครับ เปิดด้วยหมาก signature ของเขานะครับม้าโยงซ้ายนะครับ เปิดเบี้ยม้าโยงซ้าย ผมรับด้วยม้าเทียมนะครับ เปิดเบี้ยสกัดไว้ ม้ามา มามา อันนี้ผมจะไปเร็วหน่อยเพราะว่าเป็น opening พื้นฐานนะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูแบบว่าเต็มๆก็สามารถสมัครลงคอร์สผมได้นะครับ อันนี้อาจารย์ต่อเลือกที่เล่นโคนเทียมนะ ซึ่งเป็น signature ของแกเช่นกันนะ แกเป็นมือหนึ่งด้านม้าซ้ายของสมุทรปราการ เอ่อเก็บความรู้นะอาจารย์ต่ออยู่สมุทรปราการเหมือนผมนะ แต่แกอยู่ปากน้ำนะครับ โอเค ผมก็เดินเบี้ยไป ม้าเทียมโคนในผล มาซ้าย มาโคนเบี้ย เม็ด เบี้ย อาจารย์ต่อเปิดเกมรุกเลยนะ เห็นไหมปูมาเลยนะ เพราะว่าอาจารย์ต่อรู้อยู่แล้วลูกนี้ขุนต้องขึ้นนี่ โอเค ผมก็เลยเดินขุน อาจารย์ต่อมามา ผมขึ้นขุน แทงเม็ดมา ผมก็เรือมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าอนาคตจะออกไปแล้วเวลากินกินเนี่ย เม็ดตัวนี้จะตกเป็นจุดอ่อน เรือเรือนี้มาผูกเม็ดไว้ก่อนนะครับ เบี้ยแทง เบี้ยปิด อาจารย์ต่อลอยแต้มนี้นะครับ เป็นแต้มที่ผมคิดว่าคนน่าจะไม่เคยเห็นกันมาก่อน ลอยเบี้ยกินฟรีนะ signature ของอาจารย์ต่อ แต้มนี้มีความซับซ้อนมาก ในเกมผมคิดนานมากนะ แล้วสุดท้ายผมว่ากิน เบี้ยกิน โคนกิน เพราะว่าไอเดียของอาจารย์ต่อคือว่า ถ้าเราเอามากินเนี่ย อาจารย์ต่อกินมาผมกินมาลุกติดเบี้ยใช่ไหมครับ ถ้ามันถ้าเราผูกเบี้ย ถ้าลงนี่อาจารย์ต่อกินเบี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ลงนั่น เราลงเอาขุนมาผูกเบี้ยไว้ ม้าค่อมโคนค่อมเรือนะครับ โอ้โห เป็นไง เป็นคนที่ชอบเล่นหมากซับซ้อนนะ ผมก็รู้ทันนะ เอาโคนกิน อาจารย์ต่อได้เดินแต้มที่ พิสดารแล้วนะ ทีนี้ต้องบอกก่อน มันมีเกร็ดอีกนิดนึง ถ้าอาจารย์ต่อมากินโคนผมมากิน มาลุก นะครับ ช็อตนี้เนี่ย มีมีสองไอเดียคือถอยขุนกับผูก แต่ผมอาจจะเลือกผูกนะ แล้วอาจจะตัดอย่างนี้ แล้วจะอ่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นกันไปนะครับ ซึ่งสามารถตั้งรับเหนียวได้นะครับ ทีนี้อาจารย์ต่อก็เลยเดินแต้มที่ สุดยอดมากนะ อาจารย์ต่อเอามาลุกเข้ามาให้กินเลย ลุก โอ้โห ต้องกินด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่กินเนี่ย ลงเนี่ย อาจารย์ต่อกินมาผมขุนกินแล้วเอามากินโคนผมฟรีนะ ผมก็เลยต้องกินมาอาจารย์ต่อ อาจารย์ต่อมากินโคน ถ้าทุกท่านอยากจะแก้ช็อตนี้ลองหยุด pause วิดีโอไว้ได้นะครับ เป็นแต้มที่ลึกลับซับซ้อนมาก ต้องคิดล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ย มี หกเจ็ด ชั้นเผื่อถึง แปด ชั้นเลยนะครับ ถึงไม่งั้นถ้าเกิดว่าสีดำแก้ไม่เป็นเนี่ย อาจจะพ่ายแพ้ได้ ดูผิวเผินม้าดำจะตายแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีตากลับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ ใครจะคิดก็หยุดวิดีโอไว้ โอเคไปละ โคนไล่ม้านะครับ และผูกม้าด้วยนะครับ ไอเดียก็คือว่า ผมยอมเสียสักเม็ดกับเบี้ยนะครับ โดยที่ถ้าอาจารย์ต่อมากินเม็ดผมเรือกินเบี้ยกินม้าโคนกินแล้วผมมี เอ่อมีม้าโคนมีม้ากับสองเบี้ยสู้กับโคนเม็ดนะครับ ผมจะได้เปรียบอาจารย์ต่อนะครับ ฉะนั้นอาจารย์ต่อเลยไม่สามารถที่จะ กินเม็ดได้นะถ้ากินถ้าเกิดเบี้ยกินม้าผมผมจะโคนกินม้าอาจารย์ต่อ แล้วป้อมผมก็จะแข็งแรงนะครับอาจารย์ต่อเลยเลือกแต้มที่ถือว่า โอ้โหบุกต่อเนื่องนะเดินโคนขึ้นมาผูกม้าและจะกินม้าผมนะ ไอเดียก็คือว่าจะหลอกถ้าเกิดม้าไปตาเนี้ย จะโดนไอเดียว่า อาจจะถอยม้ากลับไปและเอาเม็ดมาแทงม้าตายทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับหรือเอาเม็ดแทงอะไรเงี้ยซึ่งม้าจะไม่ค่อยดีนะครับทีเนี้ยผมเลยเดินแต้มที่สุดยอดมาก ผมเลย ทุกท่านถ้าใครอยากคิดก็ลองหยุดพอสวิดีโอได้นะครับอย่างที่บอก <laughs> โอเคไปต่อโคนกินม้าไอเดียคือว่าถ้าอาจารย์ต่อเอาโคนกินม้าตัวนี้นะ เช่นกินม้าผมจะถอยม้ามา defense ตรงนี้แล้วเอาโคนถอยลงมาต่อแล้วรูปเกมผมก็จะได้เปรียบนะครับ ทีเนี้ยอาจารย์ต่อก็รู้ทันนะ ก็เลยเลือกที่จะเอาโคนกินโคนโอ้โห ไอเดียคือว่าต้องหนีม้าใช่ไหมไม่พอจะโคนลงมาคร่อมอีกโอ้โหเป็นไงบุกต่อเนื่องไหม ถ้าผมถอยม้าตอนนี้ก็จะไม่ได้นะถ้าถอยม้าตอนนี้เจอโคนปักเรียบร้อยนะครับเสียม้านะครับ ผมก็เลยเดินแต้มที่เอาทุกท่านลองหยุดพอดวิดีโออีกครับแต่ละแต้มยากมากนะเล่นกับอาจารย์ต่อสมมาเป็นมือบุกอันดับหนึ่งของปากน้ำนะสมุทรปราการเราแต่ว่าตอนนี้ท่านล่วงลับไปแล้วเอาเดินผมเดินม้านะแต้มนี้ผมเดิน best move เอ ไอ เลยนะครับ อาจารย์ต่อจับกินโคนนะถ้าอาจารย์ต่อกินม้าผมก็กินโคนแล้วด้วยความที่ผมมีอาจารย์ต่อเส้นตัวมาแล้วผมก็จะได้เปรียบนะครับถ้าถอยโคนผมก็ม้าลงไม่มีอะไรอาจารย์ต่อก็เลยปักโคนมาไล่ม้า โอ้ม้ากลับไม่ได้นะครับม้าทำท่าจะต้องตายหรือเปล่าม้าขึ้นไปข้างบนนะครับ <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ ไอเดียก็เดี๋ยวจะไปกินเบี้ยนะแต่ถึงมาอาจารย์ต่อเขาขึ้นขุนมาแล้วจะแทงเม็ดแล้วม้าผมก็จะดูเหมือนจะตายแล้วนะแต่ว่าตรงนี้ผมอ่านละเอียดล่วงหน้าอย่างที่บอก เจ็ดแปด ชั้นบวกๆนะครับอาจารย์ต่อแทงเบี้ยมานะครับ เพราะว่า ไอเดียคือว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ต่อขึ้นขุนเนี่ยผมก็เลยจะโคนโคนตายนะครับ แม้เม็ดจะแทงมาผมก็กินโคนแล้วกินมาก็กินแล้วผมก็ได้เปรียบสักหมากนะครับชนะใบกระดาษ อาจารย์ต่อเลยแทงเบี้ยมาเพื่อผูกโคนผมเอาเรือจับนะครับอาจารย์ต่อแทงเบี้ยผูกโคนม้าผมนะครับ บึ้มไปนะครับโอ้โหรอดกลับมาได้นะครับนี่กลับมาตาเดิมนี่กลับมาตานี้ครับโอ้โหไปไงต้องอ่านล่วงหน้าลึกมากนะ หลายชั้นมากรวมรวมสิบชั้นนะครับม้ากลับมาจับเบี้ยนะครับเบี้ยตัวนี้ขาดอยู่นะครับ อาจารย์ต่อเรือผูกเบี้ยไว้นะครับพอโอเคทีนี้ทุกท่านลองหยุดพอสวิดีโอไว้ก็ได้เพราะถ้าท่านไม่ทำอะไรนะครับไอเดียอาจารย์ต่อก็คือว่าแกจะปักโคนขึ้นมาตามร่องแล้วก็ยึดเนี่ย แล้วเดี๋ยวระเบิดตรงนี้ใส่เนี่ยเม็ดตัวนี้จบเป็นจุดอ่อนจะมีการบุกที่ต่อเนื่องจากอาจารย์ต่ออยู่นะถ้าเราไม่ทำอะไรโอเคไปต่อนะครับ ถอยมาครับโอ้ม้าตัวนี้เป็นไงครับเดินกี่รอบแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ นะครับม้าตัวนี้ไอเดียคือว่าจะมาจับกินโคนครับจับกินสองนะครับอาจารย์ต่อก็เลยอาขึ้นโคนมาเพราะว่าอาจารย์ต่อไม่สามารถทำนี้ได้นะเพราะว่าผมถอยม้าถอยโคนไม่ได้กินฟรีนะครับเพราะเรือกดขุนอยู่ โคนดีสามม้าจับโคนนะครับโคนไม่มีตาไปนะครับโคนขึ้นมาผูก ม้ากินโคนเบี้ยกินเรือกินโอเคตอนนี้ผมเป็นต่อม้าสองเบี้ยสู้กับโคนเป็นต่อเยอะนะครับแต่ว่าโคนจานต่อแรงนะยังเป็นช่องเนี่ยแกขึ้นขุนมา เอาเรือซ้อนแกลง ผมจับไว้เบี้ยมามาถอยโอเค นี่เป็นอันนี้ไปเร็วหน่อยเหมือนกันไอเดียก็คือว่าอาจารย์ต่อจะลอยเม็ดใส่นี้ เพราะว่าเม็ดด้านหลังผมขาดอยู่แล้วเอาเรือกินลุกลงมาพอเรือกินลุกผมลงแล้วแกจะปักโคนนะปักปักโคนลุยเข้ามาเลยเป็นไงครับอาจารย์ต่อเนี่ยโหร้ายนะมีแต้มสอบตลอดนะผม หลบเรือนะครับเพราะว่าไอเดียคือว่าถ้าปักเม็ดมาผมจะถอยเรือนะครับอ่าค่อยๆตั้งรับเพราะผมเป็นต่อตัวมาอาจารย์ต่อให้เรือมาต่ออีกไอ้หลอกผมจะให้หลอกให้ผมออกมาขึ้นไปจะได้ปาเม็ดเรือไม่มีตาไปนะครับ ผมก็เลยไม่หลบกลนะหลบเม็ดนะครับ เรือต่อเรือนะไอเดียคือต้องการให้ผมเอาเรือกินเรืออาจารย์ต่อเบี้ยกินนะครับเพื่อที่จะเสริมโคนเป็นร่องเป็นแท่นนะครับแล้วก็จะไม่มีความหมายและเบี้ยที่ผมเป็นต่อผมเดินตัวนี้นะครับมาไล่เรือนะครับ บังคับให้อาจารย์ต่อกินนะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะกินโคนกิน ผมเอาเบี้ยตัวนี้กินเพราะว่าถ้าเอาตัวนี้กินเดี๋ยวมันเป็นแท่นนะครับแล้วทีนี้ชนะยากนะครับเพราะว่าอาจารย์ต่อจะสามารถเหมือนกับอารมณ์เหมือนสามตัวอาจารย์ต่อสามารถคุมสี่ตัวผมได้แล้วโคนอาจารย์ต่อแรงมาก เอ่อมีพลังไม่น้อยกว่าม้านะครับฉะนั้นเหมือนเป็นต่อแค่เบี้ยเดียวยากผมเลยเบี้ยตัวนี้กินนะครับอย่างน้อยจะได้ไม่ไม่เป็นแท่นโอเคโคนไหลผมติดนะครับให้กินเลยนะครับ เพราะว่าโคนตัวนี้อย่างที่บอกมันเก่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ต่างกับม้าถอยโคนตัวนี้เราจะกินโคนก็ได้นะแต่ผมมีไอเดียที่สุดยอดกว่านั้นนะครับผมถอยม้ามานะครับเพราะว่าผมเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนจุดอ่อนจุดอ่อนจะเอาม้ามาอยู่ตรงนี้แทนคุณนะครับ โอเคแทงเบี้ย ผมถอยขุนแทงเบี้ยลอยอีกแล้วโอ้โหไอเดียคืออะไรไอเดียคือว่าผมเฉยไม่ได้เดี๋ยวแทงเม็ดพอเม็ดร่วงนะครับแล้วก็กินเบี้ยเข้ามาเบี้ยกินแล้วเรือกินทะลุเข้ามาอีกนะครับบุกตลอดเลยนะครับทำให้ตอนนี้ผมไม่มีเวลาแล้วถ้าเกิดตัวนี้กินเดี๋ยวมีเรือลงมาจับอีกฉะนั้นวุ่นวายมากนะครับ ผมเลยกินออกเลยนะ ยอมเสียนอกในกินเม็ดกิน เรือจับริม ยกมาขึ้นนะครับกินเบี้ยเรือผูกนะครับถอยเรือ ถอยมา ไอเดียคือว่า ค่อยๆหมุนตัวไปนะครับตอนนี้ผมก็เป็นการดึงเชิงนะอาจารย์ต่อเดิน อ่ะผมเดินขุนอาจารย์ต่อเดินขุนเดินขุนเดินเรือนะครับเดินเบี้ยนะครับ เรือจับเรือเรือผูกนะครับไม่มีอะไรเพราะว่า ผูกจะกินเบี้ยแล้วก็เปิดลุกนะครับตรงนี้กินเรืออาจารย์ต่อหลบเรือมันจับเบี้ยเม็ดผูกอาจารย์ต่อเรือลุกขุนหลบเรือจับคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าคนทุกท่านคงสงสัยแล้วทำไมถ้าเกิดเจอเรือลำนี้ไม่กลัวเพราะว่าหลบหนีมันกิน เรียบร้อยครับโคนไม่มีที่ไปนะครับแล้วเบี้ยตัวนี้ก็หลุดด้วยนะครับมันเป็นเป็นแผนของผมนะหลอกให้กินเบี้ยฟรีนะอาจารย์ต่อรู้ทันนะครับอาจารย์ต่อก็เลยลุกขุนลุกเรือจับเรือออกเรือจับผมหลบขุนนะครับหลอกให้กินอาจารย์ต่อก็ไม่กินนะรู้ทัน ทีนี้สิ่งที่ผมทำได้คือว่าเรือผมได้ออกคลองแล้วนะครับแล้วโดยที่เรือจานต่อออกคลองไม่ได้แบบจานจานต่อก็ประมาณว่าถอยขุนอะไรประมาณนี้แล้วผมก็พยายามที่จะไปหงายนะครับเรือปูเนี่ยครับรูปเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะค่อยๆเอ่อ ค่อยๆล้อมค่อยๆล้อมเนี่ยประมาณนี้นะรูปเกมแบบนี้ เนี่ยแล้วก็อาจารย์ต่อก็จะต้องคอยผูกอยู่เรื่อยๆแล้วผมก็เข้าไปนะครับอย่างเงี้ย นี่ที่ผมจำเกมได้ประมาณนี้ขุนผูกเม็ด นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ เม็ดเข้า อ่าใช่ใช่เวเวนี้แล้วสุดท้ายก็บีบชนะไปกันนะเพราะว่าได้กินเม็ดฟรี นะครับแล้วก็ค่อยๆชนะไปนะครับ รู้สึกว่าเดินที่เดินมาขึ้นขุนหลบด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ลุกอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บีบไปก็ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ถ้าใคร อยากจะศึกษาแบบลึกซึ้งในการรับม้าซ้ายซึ่งตอนนี้ผมมีรูปใหม่คือม้าขวาตีม้าซ้ายนะครับซึ่งสามารถจะตีได้รุนแรงกว่ากว่านี้อีกนะครับก็สามารถลงคอร์สเรียนม้าขวาสู้ทุกลูกของผมได้หรือจะเป็นตระกูลในซ้ายซ้ายม้าขวาตีม้าซ้ายแบบคอร์สเจาะลึกทุกรายละเอียดก็จะมีนะครับแยกออกไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ